เราไม่ได้นอนกัน เรานอนกันแค่ สอง ชั่วโมง มันก็เลยเป็นเพลียๆ บูมก็เลยพูดแบบอ่อยๆ เพลียๆ แต่ที่จริงไม่ใช่ เราไม่ได้เฟลไม่ได้อะไรเลย เพราะว่าเรารู้แล้วว่า ถ้ารับเราก็
เรากลับให้โอกาสเขาด้วยซ้ำ
เราก็ เราก็ เราก็สู้กันต่อไป แล้วก็คือดำเนินการกันต่อไป ขั้นตอนต่อไปมันก็ต้องตาม ตาม ตามขบวนการเนาะ แต่อันเนี้ยก็มีคนกลางมาไกล่เกลี่ย เราก็เลยว่า โอเค ถ้าไกล่เกลี่ยแล้ว เอ่อ เราก็เขาตกลงกันที่เท่าไหร่ เขาพร้อมที่เท่าไหร่ เราก็ อืม เราก็ เราก็เลยบอกว่า เออ โอเค มันที่จริงมันไม่ได้อะไรนะพี่ เราก็พูดแบบเนี้ย เราก็แบบว่า เออ ถือว่าเป็นการทำบุญ และอีกอย่างหนึ่งผมก็แค่อยากปกป้องในสิทธิ์ของตัวเองเฉยๆ แล้วก็ต่างคนต่างทำมาหากินไม่ต้องพูดถึงกันอีกนะ ในประมาณเนี้ยค่ะ ที่ข้อตกลงที่เราจะไปคุยกัน เอ่อ แต่ทีนี้น่ะ ทีนี้น่ะ สักพักเรากินข้าวได้เราบอกว่า
ค่อยๆ
เอ่อ ไม่แล้ว จะสู้ เราก็เลยโอเค ถ้าสู้ก็สู้ แต่ที่จริงน่ะ อ่า พี่ๆอย่างเงี้ย พี่ๆเขาก็ อ่า พี่ๆอย่างพี่สายน้ำเงี้ย เขาก็ เขาก็ เขาก็โทรมาถาม เราก็ได้เล่าให้ฟังว่าเดี๋ยวจะมีการทำงี้อย่างงี้ต่อ แล้วเรามีคนมาไกล่เกลี่ยแล้วนะ อ่า พี่สายน้ำเลยขึ้นไปพูดใช่ไหมคะ แต่นั้นก็แล้วเขาก็ไม่ได้พูดลงลึกถึงรายละเอียดอะไรนะ เพราะว่าทุกอย่างก็ต้องรอเราใช่ไหมคะ รอ รอเราออกมาชี้แจงว่ามันเป็นยังไงใช่ไหม อย่างที่พี่สายน้ำเขาพูด เออ มันถูกต้องแล้ว แต่ทีนี้ไม่รู้เป็นอะไรยังไง <chuckles> บอกว่าสู้ เราก็อะ สู้ก็สู้ เพราะว่าเราก็ใน ในความรู้สึกเราถ้าเกิดว่า อ่า ในเมื่อรับแล้วเนาะ ในเมื่อรับแล้วเราก็ เออ เราก็กำลังจะเดินทางกลับ แล้วก็ทำงานทำการต่อ แต่อันนี้ก็คือ อ่า มีผู้หลักผู้ใหญ่วิ่งมาไกล่เกลี่ยเงี้ย เราก็เลย เออ คุยด้วย แล้วก็ตกลงกันประมาณนั้น ตกลงกันแล้วว่า อ่า ตกลงกันแล้วว่า เออ โอเค ต่างคนต่างยอมต่างถอนให้กันนะ อะไรเงี้ย ใช่ไหมคะ เราก็ เออ โอเคค่ะ งั้นก็ มันก็สิทธิ์ มันก็สิทธิ์ของเรา เพราะว่าเราพอใจในตรงที่ว่า เออ เราก็อย่างน้อยก็ ท่านรับแล้วให้รู้ว่ามันผิดจริง อย่าทำอีกประมาณเนี้ยค่ะ ไม่ใช่ว่าเรา เราอยากจะเอาความสะใจหรือจะอะไรแค่เราแค่ปกป้องสิทธิ์ในสิ่งที่เรา อ่า มันหยุด หยุด หยุดการกระทำหยุดพูดถึงกันมาหลายปีพอสมควรนะน่า ใช่ไหมพี่ๆ จรีสวัสดีค่ะ พี่เล็กพี่ขี้หนูสวัสดีค่ะ เราไม่ได้เอ่ยถึงกันมาหลายปีแล้ว เราไม่ได้พูดถึงกันมาหลายปีแล้ว ถึงพูดเราก็พูดแต่ในเรื่องที่ดีๆ ในสิ่งที่ดีๆแล้ว เราไม่ได้พูดถึงเรื่อง เรื่องที่ไม่ดีเลย แต่สิ่งที่เราเอามาเนี่ย เอามาฟ้องเนี่ย เพราะว่า เรา เราอยากปกป้องสิทธิ์ในสิ่งที่เขากล่าวหาที่เขาพูดให้เรา อืม <chuckles> น้องปลาสร้างบ้าน หวัดดีค่ะ สวัสดีพี่เล็ก พี่สุภาพร สวัสดีค่ะ อ่า น้องหมวยพูดนี่พอเข้าใจไหม อ่า หนูก็ หมวกก็ไม่ทราบนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทั้ง ๆ ที่ไกล่เกลี่ยกันได้แล้ว แล้วก็บ่ายโมงนี้เตรียมที่จะไปถอนให้แล้วเนาะ เราก็คิดว่ามันเป็นสมศักดิ์ศรีเราแล้วแหละ อืม อย่างน้อยเรา เรา เราฟ้องไปนี่ อ่า เราก็ขอแค่ค่าทนาย ถึงไม่ได้เท่ากับค่าทนายเรา แต่เราก็ขอแค่ว่า อ่า เนี่ยสิ่งที่ทำอะมันผิดแล้วนะ อ่า สิ่งที่พูดน่ะมันผิดแล้วนะ อยากให้เขารับรู้ว่ามันผิด เอ่อ พอผิดแล้ว สิ่งที่ต่อไปก็คือ อ่า รับผิดชอบในส่วนนั้นไป แล้วก็ขอโทษขอโพยกันแค่นั้นค่ะ ต้องการแค่นั้นจริงๆ ไม่ได้มีอะไรมาก อืม แต่นี่ก็คือถ้า ถ้าเขาไม่จบเนาะ เราก็ อืม ตามขั้นตอนน่ะ อืม ขั้นตอนต่อไปก็คืออะไร ต่อ ต่อไปก็คืออะไร ก็แล้วแต่ก็สู้กันไป แต่อย่าลืมว่า เราก็มีทีเด็ดเหมือนกัน <chuckles> ใช่ ทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ เราน่ะสงสารคนที่ คน คนกลางเนาะ คนที่มาพูดให้น่ะ สงสารหลายคนเลยแหละ สงสารทั้ง อ่า พี่ๆ เอฟ ซี ที่หลังบ้าน และพี่ๆ ยูทูบที่ อ่า ที่มาขอเรา แล้วก็ ตัวกลางก็เขาก็อยากจบ เพราะว่าเขารู้อยู่ว่าการมาแต่ละครั้ง การทำอะไรแต่ละครั้งมัน มัน มันเสียเยอะ มันเสียเยอะจริงๆ ค่าใช้จ่ายมัน มันเยอะจริงๆเนาะ ไหนจะค่าทนงค่าทนาย ค่าเดินทาง ค่าน้ำมัน ค่าข้าวเนาะพี่เนาะ ใช่ไหม?